ชึบชึบชึบเห็นไหมครับ ตัวนี้นำได้สามร้อยแอมป์เลยนะครับสามร้อยสิบแอมป์ ต่อที่ สิบสองจุดเก้า ต่างๆที่ใช้ไฟปลายทางก็ไม่มีไฟไปแบตก็ไม่ใช้ไฟเกิน สิบสอง ก็ไม่เสื่อมเร็วประมาณนี้นะครับ จาก ห้า แอมป์ตอนนี้เป็น สามสิบ แอมป์ซึ่งใช้งานจริงผมสั่งตัว สองร้อย อย่างว่ามาแล้วนะครับ ตัวนี้แค่ ทำให้ดู สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมพงษ์จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ครับ จากคลิปคราวก่อนที่ผมรีวิวบอร์ดต่ำแล้วตัดเต็มแล้วต่อตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ถนอมแบตเตอรี่นะครับให้คงทน ก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าจะนำวิธีการต่อ modify การแก้ไข เล็กน้อยเพื่อให้มันจากวงจรเล็กๆนี้นำกระแส ห้า แอมป์ หก แอมป์นะครับ เป็น สองถึงสามร้อย แอมป์ซึ่งให้ตัดทุกตัวที่แบตเตอรี่จ่ายโหลดให้นะครับ จ่ายไฟให้ ถ้าไฟมันตัดก็คือเลิกจ่ายไฟให้ทุกตัว อย่างในบ้านผมก็อินเวอร์เตอร์สองตัว ปั๊มน้ำ แล้วก็หลอดไฟอื่นๆมาให้มันตัดออกไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คงไม่ไหวแน่ ตัวนี้ผมนำมาใช้กับไฟ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูก็ดูคลิปก่อนนะครับนำมาใช้กับ แบตเตอรี่ชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ การตั้งค่าที่ผมลองให้ดูคราวก่อนลอง สิบสอง ครับ ผมก็ต้องตั้งค่าใหม่ให้เป็น ยี่สิบสี่ ส่วนจะให้ตัดเท่าไหร่ ถ้าท่านใดที่แบตเตอรี่เยอะๆนะครับ ก็ให้สูงกว่านั้นก็ได้ สมมติว่าแบต สิบสอง โวลต์กระแสสูงเยอะๆ ใช้น้อยเราก็ให้ตัดอยู่ที่ สิบสองจุดห้า รักษาแบต สิบสอง หรือใช้ให้เยอะก็ สิบแปดจุดเก้า ก็เสี่ยงขึ้นไปอีก พยายามอย่าให้หมด อย่าให้ไฟหมดเกลี้ยงนั่นเองนะครับ จ่ายโหลด ตั้งไว้ที่ สิบสอง โวลต์ ถ้าหลอดประมาณนี้มันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าทั้งอินเวอร์เตอร์ที่กินกระแสแค่ปั๊มน้ำผมก็ แปดเก้า แอมป์แล้วมันกินกระแสบางครั้งเป็น สิบ แอมป์แล้ว ตัวนี้ไม่ไหวแน่นอน ตัวนี้แค่ ห้าหก แอมป์นะครับเลย ฉะนั้นตัวนี้ไม่ไหวแน่นอนครับ มีวิธีต่อนะครับคันนี้ ซึ่งมีอยู่สองอย่าง อย่างที่ผม อธิบายไปแล้วก็คือนะครับ mechanic กลไก และก็แบบ solid state อุปกรณ์ power transistor power MOSFET นะครับ เป็นตัวสวิตช์ ตัดต่อช่วย ลองเสียบตัวนี้ให้ดูนิดหน่อยก่อน นี่ครับ ตอนนี้ สิบสองจุดหนึ่ง โวลต์ ผมตั้งไว้ สิบสอง โวลต์คราวก่อนนะครับ ให้ตัดที่ สิบสอง แล้วให้มันต่อคืนเมื่อได้ สิบสองจุดเก้า โวลต์ เพิ่มมา ศูนย์จุดเก้า โวลต์ การใช้งานการตั้งค่าอะไรก็ไปดูคลิปคราวก่อนได้นะครับ ส่วนลิงก์ก็เดี๋ยวคลิปนี้ให้อีกครับ ฉะนั้นตัวนี้ต้องหมุนถึง สิบสองจุดเก้า โวลต์ มันถึงจะต่อโหลดให้เรา อย่างเช่นหลอดไฟ สิบสองจุดสี่ หก เห็นไหมครับ สิบสองจุดเก้า สิบสาม มันก็ต่อ พอเราไฟหมดไปเหลือที่ สิบสอง สิบสองจุดสาม เห็นไหมครับ สิบสองจุดสอง สิบสองจุดสอง ตั้งตัดไว้ที่ สิบสอง หลอดตัวนี้สถานะการต่อครับ สิบสองจุดสอง ลดให้เหลือ สิบสอง ทวนตัดแล้วเห็นไหมครับ ไฟหลอดได้ดับ แล้วก็ หลอดตัวนี้ก็ดับไปด้วยแล้ว ถ้าใช้แค่นี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใช้ทั้งหมด อินเวอร์เตอร์ตั้งสองตัว ปั๊มน้ำ หลอดไฟ อื่นๆอีกนะครับ ก็มีเยอะพอสมควร ฉะนั้นมันก็ไม่รอดแน่ ฉะนั้นเรามาเพิ่มวิธีง่าย วิธีแรกก็คือเสริมรีเลย์เข้าไปครับ โดยไม่ต้องไปบัดกรีอะไรมากมาย เราใช้รีเลย์จากด้านนอกเลย ก็วงจรนี้ไฟเข้าแบตเตอรี่บวกลบก็ยังใช้เหมือนเดิม ส่วนตัวนี้แค่เราจะไปต่อเข้ากับรีเลย์ จริงแล้วรีเลย์ผมสั่งมาแล้วครับ ก็ท่านใดใช้ สิบสอง ก็เป็นคอย สิบสอง ท่านใดใช้ ยี่สิบสี่ ก็เป็นคอย ยี่สิบสี่ โวลต์ กระแสก็ตามที่เลือก ตัวนี้ผมแค่ทดลองให้ดู สิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์ ซึ่งผมสั่งมาเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อย แอมป์ เป็นรีเลย์สตาร์ทรถยนต์นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับ ก็พรุ่งนี้น่าจะมาถึง ก็ไม่รอครับ ถ่ายคลิปทำให้ดูเลยก่อน หรือหรือไม่นะครับ มันมาถึงเดี๋ยวผมก็ต่อไล่สายให้ดูอีกทีเพื่อ อ่า มือใหม่อยากทำตามหัดทำตามก็จะได้ทำตามได้แบบ ง่ายๆนะครับ เราก็เอาเส้นไฟออกเนี่ยไปต่อเข้ารีเลย์ได้เลย สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ต่อเข้านี่ตัดต่อนะครับ เราใช้รีเลย์กระแสสูงเป็นตัวช่วย ไฟออกชุดนี้เราก็ มาต่อเข้าคอยรีเลย์ได้เลยครับ อย่างตัวนี้ สามสิบ แอมป์ เราก็ต่อโหลดได้ สามสิบ แอมป์ จะได้ กระแสสูงขึ้นแล้ว สามสิบ แอมป์ หลอดไฟครับ คราวนี้จากหลอดไฟเราต้องเอาที่ตรงนี้ เราก็ไปเอาที่แบตเตอรี่ เส้นหนึ่งเอากับลบโดยตรง เส้นหนึ่งเราก็ผ่านรีเลย์ ตอนนี้ผมตัดต่อด้านลบอยู่ งั้นก็ใส่ด้านบวก ตัดด้านลบก็ได้ด้านบวกก็ได้ แต่เขานิยมตัดด้านบวกกันนะครับ ประมาณนี้งงหรือเปล่าครับ ถ้างงจะเขียนแผนผังให้ดูจาก ห้า แอมป์ ตอนนี้เป็น สามสิบ แอมป์ ซึ่งใช้งานจริงผมสั่งตัว สองร้อย อย่างว่ามาแล้วนะครับ ตัวนี้แค่ ทำให้ดู ซึ่งจะไม่ต่อจะต้องถึง สิบสองจุดเก้า หลอดยังไม่ติดครับ ฉะนั้นต้องเร่งไฟ สองจุดหนึ่งจุดสอง แล้วนะครับ จุดห้า ใกล้เต็มแล้ว เห็นไหมครับ ติดเหมือนกัน รีเลย์จะมีสองตัว ตัวนี้จะต่อเข้าคอยตัวนี้ เมื่อตัวนี้ได้รับไฟจากคอยปุ๊บ หน้าสัมผัสรีเลย์ตัวใหญ่ สามสิบ แอมป์ ก็จะต่อให้หลอดไฟ หลอดไฟก็ติดนี่ครับ ติดแล้วไฟ สิบสาม โวลต์ ตั้งตัดไว้ที่ สิบสอง ถ้าไฟตก สิบสอง สิบสองจุดสอง สองจุดหนึ่ง ตัดแล้วเห็นไหมครับ ทำงานได้ ก็ใช้รีเลย์ หรือท่านใดมีรุ่นนี้สักสองตัวเราก็มาขนานกันก็ได้หกสิบแอมป์นะครับขนานหน้าสัมผัสได้หกสิบแอมป์สามตัวก็ได้ เป็นร้อยแอมป์แล้วง่ายๆเลยครับส่วนวิธีที่สอง ตัวนี้เป็นกลไกนะครับ magnetic ในนี้นะครับ ผ่านขดลวดขดลวดจะทำสนามแม่เหล็กเกิดสนามแม่เหล็กดึงแผ่นเหล็กให้หน้าสัมผัสติดกันด้านในครับ ก็แค่นั้น ซึ่งผมเคยทำคลิปเรื่องรีเลย์ทำงานยังไงไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนนี่ครับมันมีขดลวดอยู่ในนี้ ในรีเลย์พอจ่ายไฟเข้าขดลวดมันก็จะมี แรงดึงทำให้ contact หน้าสัมผัสตัวนี้ก็ มาติดกันครับ ประมาณนี้ตัวนี้ยี่สิบสี่โวลต์ ประมาณนี้ ครับคราวนี้ มาดู วงจร บางท่านมองสายมันยุ่งยากนะครับมันยุ่งเหยิงเดี๋ยวเขียนเป็นวงจรให้ดู วิธีแรก หลักการทำงานคร่าวๆ ตัวนี้เป็นบอร์ดต่ำตัดนะครับซึ่งก็เหมือนที่บอกไปแล้วว่านำกระแสได้ต่ำประมาณ ห้าถึงหก แอมป์ ฉะนั้นเราจะใช้ไฟเยอะๆคงไม่ไหวนะครับก็เลยใช้รีเลย์หนึ่งตัว ด้านไฟที่ออก สิบสอง โวลต์ต่ำตัดนะครับที่เอาไปใช้ต่อหลอดไฟนั้นเราก็มาต่อเข้ารีเลย์เข้าคอยของรีเลย์แทนเราต้องเลือกใช้รีเลย์แบบที่มันมีสองขานะครับหรือขาเดียว สถานะ on นะครับ ก็ได้เหมือนกันถ้าตัดออกนะครับ คือเมื่อไฟถึง เกินสมมุติว่าตั้งที่ สิบสอง โวลต์ถ้าไฟเกิน สิบสอง โวลต์มันก็จะ นี่เลี้ยงบอร์ดนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็เป็น ground คราวนี้เมื่อไฟมาที่บอร์ดเกิน สิบสอง มันก็จะทำการต่อเมื่อต่อ ก็จะมีไฟ สิบสอง โวลต์ออกตรงนี้ก็จะไปดึงเกิดสนามแม่เหล็กดึงหน้าสัมผัสรีเลย์มาจ้ำ เชื่อมไฟก็นำไปใช้งาน เป็นบวก สิบสอง โวลต์นะครับแต่ทันทีที่ไฟตกลงต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ตรงนี้ก็จะหยุดจ่ายไฟเมื่อหยุดจ่ายไฟคอยก็ไม่มีนะครับฉะนั้นสปริงตัวนี้ก็จะดันสวิตช์ออก ก็หยุดการต่อตัดวงจรนั่นเองง่ายๆนะครับประมาณนี้ สำหรับรีเลย์ นี่คือวิธีการต่อใช้งานของรีเลย์ เพิ่มกระแสให้กับวงจรต่ำตัดต่อ เต็มต่อนะครับเมื่อไฟต่ำมันตัดแล้วเต็มมันก็ต่อแค่นี้เองง่ายๆก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นกล่องรีเลย์ประมาณนี้วงจรการทำงานครับเมื่อ มันต่อ มันก็ดึงสวิตช์เมื่อไฟตกมันหยุดจ่ายไฟตรงนี้ ก็ไม่มีแรงดึงนะครับสปริงก็จะดีดสวิตช์ตัวนี้ออกแค่นั้นเอง ส่วนอีกวิธีหนึ่งครับก็คือ การใช้ MOSFET เป็นตัว switch on switch off เมื่อกี้เป็นวิธีแรกนะครับ คราวนี้วิธีที่สอง ก็คือ Solid State ก็คืออุปกรณ์ กึ่งตัวนำตัวนี้ผมใช้ MOSFET นะครับ เบอร์ ไอ อาร์ เอฟ สามสอง ศูนย์ห้า หนึ่งร้อยสิบ แอมป์ สามตัวก็ สามร้อยสามสิบ แอมป์ เหลือๆเลยครับ ผมต่อวงจรไว้แล้วก็มีตัวต้านทานขา gate drop แรงดันลงใช้ สิบ เค และขา drain กับขา gate ใช้ค่า ห้า หกจุดแปด เค Zener diode นะครับ กันขา gate ไฟเกิน ห้า โวลต์ วงจรมั่วๆ มันต้องใช้การคำนวณซึ่งเป็นวิธีที่ยากแต่ ง่ายเพิ่มกระแสได้นะครับ เพิ่มเข้าไปอีกนี่ก็ได้กันหลายร้อยแอมป์วิธีนี้ ก็วิธีการ ก็อาศัยบอร์ดตัวเก่า ขา gate ของ MOSFET เราก็ต่อเอาไฟบวกจากบอร์ดครับคราวนี้ เฟสตัวนี้จะ ตัดต่อที่ไฟลบ นะครับ ไฟลบ เราก็เข้าที่ขา เรียกไม่ถูก drain หรือซอสอะไรสักอย่างขาด้านนอกก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าต้องคำนวณโหลดคำนวณแรงดัน กันสักหน่อย ถ้าใช้ สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็น่าจะเพิ่มค่า R ตัวนี้บ้างก็ดี ไฟลบนะครับ จะเข้าขาข้างหนึ่ง ขาซอสหรือเปล่า ขา drain นะครับ ขาซอสผมไม่ได้ใส่ heatsink ขันใส่ตัวนี้ก็คือนี่เลยครับ ตัวถัง เป็นอันได้แล้วมันตัดต่อที่ไฟลบ คราวนี้ก็ โหลดของเราก็ตัวเดิมครับ คือ หลอดไฟข้างหนึ่งเราก็จับที่ขาขากลาง ขา drain หรือซอสจำไม่ได้ ผมมันมั่วตลอด ส่วนอีกข้างหนึ่งคีบที่บวกครับ เพราะผมตัด ตัดไฟลบนั่นเองครับ เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าหลอดไฟเราไม่ได้เอาที่ที่บอร์ดตัวนี้เอาแค่ไฟบวกมันไปจ่ายให้ gate เพื่อปิดเปิดเพื่อ on off MOSFET แค่นั้นนะครับ ตัวนี้ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ แอมป์โอเคครับ คราวนี้ก็มา เสียบดูเสียบไฟดูปุ๊บ สิบเอ็ดจุดเก้า เช่นเดิมครับ ผมตั้งไว้อยู่ที่ยังไม่ทำอะไรอยู่ที่ สิบสอง ฉะนั้น มันไม่ต่อ ผมก็ จะต้องไป เดี๋ยวหันไปนู่นดีกว่า มันสว่างมาก เนี่ยหลอดนะครับ แล้วเราก็ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์ ต้องให้ได้ สิบสองจุดเก้า หรือเปล่า ตั้งก่อน ชึบชึบชึบ เห็นไหมครับ ตัวนี้นำได้ สามร้อย แอมป์เลยนะครับ สามร้อยสิบ แอมป์ ต่อที่ สิบสองจุดเก้า ก็ตัดอยู่ที่ไฟหมด สิบสอง โวลต์ ตัวนี้คือทดลองให้ดูใช้งานจริง ไฟผมระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ฉะนั้นผมจะตั้งให้ตัดที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะ สิบสอง ก็ตัดแล้วครับ ผมจะตั้งเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ให้ตัดเมื่อไฟหมดเหลือ ยี่สิบสี่ โวลต์ และให้ต่อเมื่อไฟถึง ยี่สิบสี่จุดแปด หรือ ยี่สิบสี่จุดเก้า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ได้ วงจรตัดต่อกระแสสูงจาก ห้า แอมป์เป็น สามร้อย แอมป์แล้วครับ นี่ครับนำไปประยุกต์ใช้งานได้ รีเลย์ตัวจริงมาถึงผมจะใช้เป็นรีเลย์เอานะครับ ก็อาจจะทำอีกคลิปหนึ่งให้ชมกันอีก และก็ ยังมีอีกก็คืออินเวอร์เตอร์เมื่อเมื่อแบตหมดตัวนี้ตัดไฟอินเวอร์เตอร์จะเลิกจ่ายไฟนะครับ เรายังสามารถทำสวิตช์ auto ต่อที่แรกมันใช้อินเวอร์เตอร์อยู่ พอไฟอินเวอร์เตอร์หมดปุ๊บมันจะต่อไฟไฟฟ้าบ้าน สลับแทนให้ซึ่งมันมีขายตัวละ ห้าหกร้อย นะครับ แต่เราสามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยว คลิปคราวหน้าหลังจากผมทำซ่อมเปลี่ยน MOSFET อินเวอร์เตอร์ได้แล้วนะครับ จะมานี่ให้ดู ตอนนี้ก็ไฟ ไฟโหลดเราไม่ได้เอาจากบอร์ดตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ หลอดนะคือบวกเข้าตรงส่วนลบ ลบจะเข้าขา MOSFET แล้วออกขานี้ ซึ่งมันจะตัดต่อตามตามวงจรตัวนี้ ก็ สิบเอ็ดจุดเก้า เห็นไหมครับ ผมตั้งให้ต่ออยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ทำงานได้ดีเหมือนกัน เห็นไหมต่อแล้ว ติดแล้ว ด้านนู้นก็ติดแล้ว ถ้ามันตกกว่า สิบสอง โวลต์ มันก็จะตัด สิบสองจุดสอง สิบสองจุดหนึ่ง ตัดแล้ว สิบสอง โวลต์ ไปเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ทำงานได้ครับ สองวิธี ง่ายๆ ก็แต่ว่า Solid State นี่จะให้กระแสได้สูงกว่า และสามารถเพิ่มได้ง่ายกว่าด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ผมเจาะรูไว้สี่รู ถ้าเอามาขันสักสี่รูเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าแอมป์นะครับ ห้าร้อยหกสิบ หรือเปล่า เหลือๆเลยครับ นี่คือวิธีการเสริมกระแสส่วนอินเวอร์เตอร์โดนตัดไปแล้วนี่ทำยังไงล่ะครับ ไฟเราก็ไม่มีใช้ มันก็มี วงจร auto อยู่ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ มีวิธีทำหลังจากที่ผม ทำวงจรอินเวอร์เตอร์เสร็จ เปลี่ยน MOSFET อินเวอร์เตอร์นะครับ เที่ยวนี้ก็คือทำระบบ auto ทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ให้เนียบๆใช้งานสบายๆไปยาวๆเลยนะครับ เมื่อกี้คือ วาดการทำงานของ การต่อรีเลย์เพิ่มกระแสนะครับ คราวนี้มาถึงตัวนี้ ตัวที่ผมลองต่อ on off ให้ดูแล้วก็คือการใช้ MOSFET ไอ อาร์ เอฟ สามสองศูนย์ห้า มันทำงานยังไง แต่ตัวนี้จะทำการตัดที่ไฟลบนะครับ มาเข้านี่แล้วก็ออกไปใช้งานนี่ เช่นเดิมครับ บอร์ด ต่ำตัด ตัวจุดที่ไฟบวกออก เราก็ใช้ตัวต้านทาน drop ไฟ สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวขา gate มัน รับแรงดันสูงเกินไปเดี๋ยวพังช็อตนะครับ ส่วนบวกเราก็นี่ บวก สิบสอง โวลต์ต่อเข้าโหลดเลยครับ แต่เราจะตัดที่ลบก็ไปจ่ายให้โหลดต่อไป เราก็ต่อไฟสำรวจเช่นเดิมครับ ก็คือด้านบวกด้านลบ วิธีการก็คือว่า เมื่อมัน มีไฟนะครับ เกิน สิบสอง โวลต์ มันก็จะไฟออก ไฟออกนี้ก็ผ่านตัวต้านทานนะครับ แล้วก็มา trig ขา gate ของ MOSFET ตัวที่ผมเลือกใช้ก็ ไอ อาร์ เอฟ สามสองศูนย์ห้า หนึ่งร้อยสิบ แอมป์ ห้าสิบห้า โวลต์นะครับ เมื่อมันมีการ trig นะครับ ก็ทำให้ สวิตช์ on เกิดการนำกระแสเกิดขึ้นนะครับ ที่จริงแล้วผมสลับขั้วนะครับ ตัวนี้ วาดสลับขั้ว ต้อง อีกขาหนึ่ง แต่ก็ช่างมันแค่ เมื่อมีการ trig on ทำให้เกิดนำกระแสระหว่างขา drain กับขาซอสนะครับ ไฟลบก็ทำให้เกิดไฟออกใช้งานครบวงจร แต่เมื่อ ไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ หมดวงจรต่ำตัดสำรวจกระแสแล้วต่ำกว่า สิบสอง ที่ตั้งที่ตั้งไว้ มันก็จะไม่มี มันก็จะตัดนะครับ ไฟตรงนี้ไม่แดงแล้วก็ไม่มีตัวต้านทาน ไม่มีไฟออกมาที่ตัวต้านทานที่ขา gate ก็จะไม่นำกระแสเป็น switch off ก็จะไม่มีไฟ ซึ่งตัวนี้ก็ข้อดีก็คือสามารถเพิ่มจำนวนขึ้น ง่ายกว่านะครับ ก็ตัวละ หนึ่งร้อยสิบ เหมือนผมขนานไปแล้วเมื่อกี้ สามตัวก็ สามร้อยสามสิบ แอมป์ ใส่อีกตัวก็เป็น สี่ร้อย แอมป์แล้วครับ แต่ว่ามันต้องคิดค่าตัวต้านทานแล้วก็มี ซีเนอร์ไดโอดกันไฟเกิน แล้วก็มีตัวต้านทาน bias ขา gate ประมาณนี้นะครับ งั้นก็เลยอาจจะว่าผิดว่าถูกบ้างนะครับ แต่ คร่าวๆก็คือประมาณนี้การทำงานนี่แหละครับ เมื่อมีไฟเกินที่ตั้งไว้ วงจร ก็จะทำการจ่ายไฟออกนะครับ ต่อต่อรีเลย์ตัวเล็กในนั้นนะครับ ไฟก็จะออกมาขา gate เมื่อไฟขา gate ผ่านตัวต้านทาน drop กระแส drop โวลต์ลง แล้วก็เข้าที่ขา gate ของ MOSFET นะครับ มี MOSFET trig on หรือ bias มันก็ เกิดการสภาวะ on นะครับนำกระแสไฟลบ ที่จริงถ้าจะไล่ก็ต้องบวกวิ่งมางี้แล้วก็ลบครบวงจรนะครับ หรือไล่แบบนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีไฟลบออกประมาณนี้ แต่เมื่อไฟ สิบสอง โวลต์ต่ำกว่าปกติ ต่ำกว่าที่ตั้งไว้ ก็คือ อย่างเครื่องนี้เมื่อกี้ตั้ง สิบสอง โวลต์ ต่ำกว่า สิบสอง ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะหยุดรีเลย์ตัวเล็กตัวนี้นะครับ หยุดการต่อไฟ สิบสอง โวลต์ ไม่มีไฟบวกมา ขาเกตก็ไม่มีการ trig on นะครับ เป็น off ก็ไฟมาถึงแค่นี้แล้วก็ไม่นำกระแสก็จะหยุดการตัดวงจร หยุด นำกระแสก็วงจรต่างๆที่ใช้ไฟปลายทางก็ไม่มีไฟไป แบตก็ไม่ใช้ไฟเกิน สิบสอง ก็ไม่เสื่อมเร็วประมาณนี้นะครับ สาเหตุเหตุผลในการ ใช้นะครับ วิธีการ modify นะครับ โมให้กระแสสูงขึ้นนะครับ บอร์ดร้อยกว่าบาทให้กระแสสูงขึ้นก็โอเคตามนี้เลยครับ ก็โอเคครับ เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายรายงานตัวคอมเมนต์นะครับ มีอะไรแนะนำ หรือสอบถามคอมเมนต์กันมาด้านล่างคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ นี่ครับ ทำระบบไฟตัด เมื่อไฟตกต่อเมื่อไฟเต็มด้วยบอร์ดตัวเล็กๆนี้แต่จ่ายกระแสได้ สามสี่ร้อย ห้าร้อย แอมป์ได้สบายๆ ก็ ติดตามคลิปหน้านะครับ เมื่ออินเวอร์เตอร์ไม่จ่ายไฟก็จะสลับใช้ ใช้ไฟบ้านอัตโนมัตินะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์กันด้วยสำหรับคลิปนี้มาฝากเพียงเล็กน้อยขอบคุณทุกท่านที่ รับชมครับสวัสดีครับ